ครับอ่าวันนี้ช่างเป๊กจะได้เลิกลองเจ้า เตาที่ใช้กับไส้ขนาด ไส้เป็นท่อสี่เหลี่ยมขนาดห้านิ้วนะครับ หนา ตัวนี้หนาเท่าไหร่นะหนา สี่จุดห้าเหรอ
หนาสี่จุดห้า
เออ ซึ่ง ตัวไส้อะได้ทำแล้วก็เทสหลายครั้งแล้ว แต่ยังไม่ได้มาประกอบเตาอ่าวันนี้ประกอบเตาหุ้มเตาเสร็จแล้ว อ่า เมื่อเช้า ได้เตรียมไม้ คือค่อนข้างจะทุลักทุเลก็คิดว่าไม้มันพอ ไม้ผมเตรียมไว้ ผมเตรียมไว้ คือบรรจุในเนี่ยโทษทีที่ไม่ได้ไม่ได้ถ่าย ถ่ายวะน่าจะเป็นภาพนิ่งมั้ง
ถ่ายแต่ไม่เต็ม
ผมตัดแบ่งไม้
ถ่ายแต่ไม่เต็ม ตอนไม่เต็ม
อ่า แบ่งไม้เป็นสามส่วนตัดยี่สิบห้าเซนเรียงแนวตั้ง ชั้นล่างนู้นจะเป็นไม้ไผ่ ไม้ไผ่ผมตัดยี่สิบห้าเซนแล้วผมก็ผ่าซิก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 ยัดไปสามส่วนอย่างนี้นะครับ ยี่สิบห้ายี่สิบห้ายี่สิบห้า แต่มันไม่เต็มดีข้างบนก็เลย ใช้การเทกรอกเอา ครับ เดี๋ยวจะเริ่มจุดเลย
อ่ารีวิวรีวิวของเขาดีจริงๆ สุดยอด อยากเห็นเหมือนกันแหละเราจะทำยังไง
อ่ะ
อ่าในที่นี้จุดเตาผมใช้เศษผ้ายีนเก่านะครับ แล้วก็ผสมน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องกับน้ำมันสนนิดหน่อย เสียงลูกบึ้มเลย ฟังเสียงครับ เสียงเสียงดีเชียว เสียงลมมันดูดขึ้น หลังจากที่เราใส่ผ้าชุบน้ำมันไปแล้ว จุดไฟหย่อนไปแล้ว เราเติมเชื้อ เล็กๆใส่ไป ตอนแรกก็จะมีควันหน่อยนะครับ เนี่ยฟ้าครึ้มเลยครับวันนี้ ก็วัดดวงมาว่า ถ้ามันตกก็เราก็ดับเตาไว้ไม่เป็นไรเพื่อคุมกันน้ำให้ดีๆ แล้ววันหลังค่อยมาจุดต่อ อันนี้คือจะ ดูว่าดูพยากรณ์แล้วว่าวันนี้ไม่มีฝนไม่มีฝนเป็นแค่ไม่ไอ้ไม่ครึ้ม ก็คือถ้ามันไม่มีลงเม็ดจริงก็จะดันให้มันดันให้มันให้มันติดนะครับ
โอ้โหเสียง
อ่ะจะสังเกตว่าพอความร้อนมันลอยขึ้นมันยกมันยก มันยกตัวขึ้นมันก็จะมีแรงดูด อากาศเข้าปากเตาเข้าไปเลี้ยงไฟข้างล่างนะครับ ไฟยังไม่กินเพราะว่ามันเพิ่งจะหย่อนลงไปเมื่อกี้นี่เอง
นั่นแหละมีไฟแวบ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 
สักพัก อ่าใช่ เราหย่อนเชื้อ ไม้นี่ไปก่อน ให้ไฟมันเดินดีก่อน ที่ฐานนี่ผมก็เรียงไว้เรียงเรียงเรียงไม้เชื้อไว้พอพอสมควรนะเป็นเศษไม้อัดด้วยนะ ในที่นี้ผมใช้เศษไม้จากหน้างานเราเศษไม้ที่เขาทิ้งๆแล้วก็เอามาซอยซอยซอยอีกทีหนึ่ง แล้วก็มาเรียงเป็นเชื้อมัน แต่ถ้าใครมีท่อนใหญ่หน่อยก็เอาท่อนใหญ่ก็ได้ครับเรียงพอเต็มเนี้ย อันนี้ฐานเตาที่หลายท่านเคยเห็นในในคลิปที่ผมลงให้ดู เป็นฐานเตาแบบฝาสามารถปิดเปิดได้ เพื่อ เพื่อคุมอากาศนะครับ
อืม อืม ก็
อ่ะเสียงเปาะแปะเปาะแปะมาแล้ว ไม่เป็นไรครับถ้าหนาเม็ดแล้วก็ดับแค่นั้นเอง
อ้าว พยากรณ์โกหกกันแล้วเนี่ย
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวค่อยมาดูตอนไฟมันขึ้นครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ฝนกำลังตกอะ
<laughs> สถานที่สถานที่นี่มันยังไง กี่เตากี่เตาก็เหมือนกันหมดเลย
ฝนตกตลอด
แต่สี่เตาก็แบบนี้แหละ
อ่าเนี่ยตอนนี้กำลัง
อันนี้เตาเตาที่อะไรน่าจะเป็นเตาที่ห้าใช่ไหม
อ่าฮะ
โอ้แรงอ่ะ ว่า เฮ้ยไอ้อาร์ตบอลทั้งหมดยังนี่ พอยังไง
แบกบอล
อ่ะตอนนี้เริ่มคายแก๊สแล้วใช่ไหม
ก็น่าจะเป็นเปลวแก๊สนั่นแหละมันน่า มันจะคายแก๊สตั้งแต่ตั้งแต่ชั่วโมงกว่าเลยแหละมั้ง ชั่วโมงหน่อยๆนั่นแหละ มันอยู่ในในท่อแล้วเรามองไม่เห็นมีแต่เสียงวืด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  อันนี้เปลวที่เห็นมันเป็นเปลวแก๊สนะเปลวใสๆอย่างเงี้ย เป็นช่อพลิ้วเลย เนี่ย แต่เหมือนมันออกไม่ค่อยไม่ค่อยไอ้นี่นะ
ยังไม่เต็มที่
อืม ก็เติมฟืนช่วย เออจะไปยากอะไรเติมฟืน ขอให้มันเป็นถ่านแค่นั้นก็โอ้ ฟืนไม่ยากเลยฟืน
อืม
เศษ นะเสร็จนะ จบแม่เติมมาถ่าย เห็นจะได้ แก๊สมันออกจริง
เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่ง โอ้โห นี่ออกจริง โอ้ ไม่เห็นเลย
เนี่ยเธอดูด้วยตาเปล่าที่กระจกเห็นไหมว่า
อ่านี่เห็นแล้วเนี่ยเห็นแล้วเนี่ย
เนี่ยมันมี
เนี่ย
มันมีแก๊สพุ่งมาจริง
เนี่ย อ่า เนี่ย
อ่าระวังกล้องร้อนพอคืออย่าจับนาน ถ่ายยัง
ค่ะ